เจ้าตัวเล็กนั่งอยู่นู่นนะครับผม นี่น้องชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ มาดู ไปแล้วครับผม
เปิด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 อย่าดูเองเปิดเปิด
โอ้โหโด่งจัดเลยครับนู่นเลย
เปิดเปิด ย้อนหน่อย
ไป
ไปนู่นเลย
มันมีป่าใหญ่อยู่ตรงนู้นอีกนะครับผมเดี๋ยวจะไปดูครับผม โอ้โหโด่ง นู่นเลยครับผมอ่ะสวัสดี ครับผมมาดงนะครับผม มาเจอตัวผึ้งกินดอกมายาลาบเนี่ยนะครับผมแต่รู้แล้วเมื่อกี้บินไปนู่นครับผม ไปย้อนกลับก่อน ไปตามครับผม อ่ะรังนี้ <coughs> ไม่ได้ตามตัวเจอนะครับผมนี่ รัง พอประมาณนะครับผมปานกลางนะครับผม ก็ลองมาใส่นะครับผมแก่ครับผมทรงนี้หย่อนย้อยเลย เจ้าตัวเล็กมองเห็นนะครับผมส่วนอีรังที่ว่าตามตัวนะครับผมโอ้โห ไปเจอเจ้าของห้างเขาให้ เลยก็เข้าไปถามเขาบอกว่า <coughs> มีผึ้งมา เกาะอยู่แถวนี้มั้งไหมครับผมผมตามตัวมา เหมือนเขาห่วงนะครับผมเขาอำอึ้งอำอึ้งเขายืนนึกตั้งนานเขาบอกผึ้งที่ไหนยังมาเกาะแต่พูด ไม่ พูดง่ายๆครับผมไม่มีน้ำเสียงเลยครับผมโอ้โหพูดไม่เพราะเลยพวกผมเลยกลับกัน อ่าถามเด็กๆดูได้ครับผมจริงป่ะ
ใช่ครับ
ผมเลยกลับนะครับผมก็ไม่ได้ตามกัน
พูดเหมือนนักเลงเลย
นะครับผมเหมือนเขาห่วงไว้เนาะ ไปก็เดี๋ยวเรา ลุยรังนี้ครับผมเจ้าตัวเล็กเจอ เนี่ยกำลังทำครบกันนะครับผมแต่ของผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวไปให้ดูมิมอีกหลังครับผมเจ้าตัวเล็กเห็นนี่กันเนี่ยหลังใหญ่แต่ไม่เอาครับผมขึ้นยาก นะครับผมผมไม่ได้เอาใส่รองเท้าผ้าใบมาด้วยมัน มันเป็นต้นพุทราด้วยครับผม รองเท้าผ้าใบพังหมดแล้ว ลุยหาผึ้งจนพังนะครับผมหลังใหญ่ เอาไว้ก่อนเดี๋ยว วันหลังจะมาจัดครับผม ใหญ่ครับผมรังนี้ เนี่ยครับผม มิมนะครับผม ไป เดี๋ยวขอตีผึ้งก่อนครับ ไปครับ ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สับตะไคร้ครับ เราก็ไม่ว่าเขาครับผม เรื่องผึ้ง นะครับผมรังเมื่อกี้ที่ว่าวิ่ง ไปตามกัน ขับรถ ย้อนกลับไปอีก นะครับผม
พี่เขาด่วน
เลยเขาก็ บอกไม่มีก็คือว่าไม่มีเนาะเราไม่รู้ว่ามันมีผึ้งเกาะที่นั่นหรือเปล่าเพราะป่ามันเหมาะเหลือเกิน อาจจะมีเขาคือห่วงกันไว้นะครับผมผมก็คิดไปอย่างนั้น หรือไม่มีก็ไม่รู้นะครับผม แต่ผมเห็นผึ้งไปนั่นจริงๆครับไปครับตีผึ้งก่อน อ่ะพร้อมยัง
อ๋อ
อ่ะยกมือ ไม่ใช่ยกครบ
อย่างผมครับ อันนี้ไม่ใช่ของมัน ของมันอยู่นี่ครับนี่ของเขาอยู่นี่
ขโมยพี่โยมา
ไปลุยโน่นดูของไอ้ไอ้นี่ไปก้าวโชว์กล้อง
ไม่
ไปไปไป
ใจ
ลุยครับผม
อ่ะ นี่ครับผม
โอ้ยมดกระลอก
ขึ้นไปแล้วครับ
มดเยอะ
มดเยอะครับผม นี่ครับรังผึ้ง
มุกมุก
เออ
นี่ครับรังผึ้งครับผม
ขึ้นก็ยาก
ขึ้นยากครับ อุปสรรคเยอะครับ นี่เป็นไง
หมดกัดคอ
คนแก่งอยู่ไหนวะนะ
โอ้
นี่คนแก่งอยู่นี่ เท้าเปล่าครับผม
ลมก็พัดมาหา ควันมาหาคนตีซะแล้วไม่หาผึ้งซะแล้ว
นี่ครับผึ้ง อยู่ไม่ไกลกันกับคนครับผม โอ้ย ขาตั้งกล้องก่อนเนาะฝืดเหลือเกิน
โอ้หมอ พอ
ก็นี่ไง เอาพ่อ
นี่ครับ
เออพอพอพอปล่อยเลย
โดนครับโดนควันแล้วครับ
ออกออกเอาออกเลย
คอยไหมพ่อเฮ้ยตัวอ่อนสวยมากพ่อ
ฮะ
ไม่แก่ว่ะ
เนี่ย
เออตัวใหญ่เป๊ะเลย
ไม่แก่ครับผมสวยครับ
อ้าว
ถอดตังค์เฉย
ดูอย่างว่าแก่
ถอดตังค์
ผึ้งมันก็ใหญ่ไม่ได้มั้ง
ขึ้นยากครับผม
หมดเลยอ่ะ
ป่าคุมคอนผึ้งหมดแล้วครับ นี่ครับ แตกครับผม อุปสรรคเยอะครับกรรไกรมันไม่อ้าครับผม ดูกันไปครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนขึ้นครับผม
พ่อหนูโดนควันให้แล้ว หนูเห็นผึ้งไม่โดนควันแต่ไม่มีน้ำเลย
ฮะ
ไม่มีน้ำเลย โบกขึ้นให้พ่อนะ
มดกัดโอ้โหกัดหน้าดูเลย ต้องหลีกตีซะแล้วมดกัด แก่จริงๆนะหมอพ่อบอกแก่แก่ดิ
แต่มันถอดกลางให้เห็นไหมพ่อ
อืม
เพิ่งรอบแรกนะเนี่ย เนาะ
อยู่สูงครับผมแล้วก็เป็นต้นมะขามเทศด้วยครับ
มดเยอะ
มาเยอะครับผม
โบกแล้วครับโบกแล้วครับ
บอกแล้วทำน้ำท้ายคอนแต่ไม่มีน้ำ โอ้ยหนามรอดตีน
น้ำ เยอะครับผม
ถอดรองเท้าขึ้นนะครับ
ถอดรองเท้าขึ้นโอ้โห
โอ้น้ำไม่มีเลย
ตัดทีเดียวเลยพ่อ
น้ำไม่มีครับผม
มดแดงเยอะนะครับ
มดแดงก็เยอะครับผม
น้ำเพียบไอ้หนามเพียบ
น้ำเพียบครับผมจะกลายเป็นน้ำเพียบเฉยเลย หมอควันไม่พี่มันมากวนพี่น่ะ
น้ำก็ไม่มี
มันเปิดหน้าเลยเนอะ
โอ้ค้างมาแล้วมั้งหมอ
ฮะ
เชือกอะ
เชือกค้างเปล่าดูดิ
ค้างแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อจะ ผูกเอากันไกลลงไปไม่ใช่ละ
โรยเชือกลงมาครับผม
มดกัดเต็มตัวหมดเนี่ย
หมดก็เต็มตัวครับผม
ตัวทางนี้ได้ไหมเนี่ย เนี่ย ตรงเท้าพ่อเนี่ย
มึงหลบก่อนนะกูผูกกันไกลไปผมมันหลุด
อ้าว เดี๋ยวเพิ่งนะ
คนตีรีบก็ผมมดกัดเต็มตัวเลยครับ ครับเอาถังขึ้นไปนะครับ อยู่ไหนวะนะ นี่ครับผมนี่ถึง รังผึ้งที่เรียบร้อยครับผม
ถอนทิ้งไว้ไหม
ไม่รู้
เพราะว่า เอาเอาทิ้งไว้มั่งเนาะ
อ่า
มันแก่
เอาทิ้งไว้มั่งก็ได้เผื่อ
เออ เปิดทันหมด
ไฟเต็มต้นเลย
น้ำไม่มี
น้ำไม่มีครับผม
โอ้โหชิบหายตัวฝั่งนี้บานเลย
มีไหม
น้ำไม่ค่อยมีครับผม
ไม่มีว่ะ
แต่ตัวอ่อนแจ๋วครับผมถอดกลางหน่อยนะครับ
มีไหม
เดี๋ยว
สนใจก็
ไม่ให้ลมมันตี
คอมเมนต์มาครับผม ว่าต้องการหลังไหนหลังไหนครับผม
ก็เอาตรงที่มันถอดเอาไว้ขอบๆนิดเดียวพอ
ตัดอย่างนี้ดีกว่า
เออ นั่นแหละเออ
ครับผม
เฮ้ย เอาขึ้นไปเลยขึ้น
ตัดแล้วครับผม
มันแก่ดำปีเลย
ขึ้น
เอาไว้เผื่ออยู่ไหมพี่
อืม ตรงนี้มันแก่ไง
ก็เอาไว้ครับผมมันแก่ครับผม
เผื่ออยู่
เผื่ออยู่ครับ
เดี๋ยวไปลงดูเอาไปลง
ตัดเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยว มารอชมกันข้างล่างครับผม นะครับ เอาไว้นะเผื่อจะอยู่ หรือจะมีคนเอาไว้ก่อนนะครับหรือเราจะทันกันครับผม ถ้าทันก็รอชมคลิปครับ เดี๋ยวผมโรยถังมาที่เรียบร้อยครับ เป็นไง
หนักอยู่
นี่ครับผมตัวอ่อน
ไป ดึงไป สาวไว้เลย
ระวังไฟระวังไฟ
หมดกระโล
เสร็จแล้วผมลงกันครับ หมด
นาทีเลยแล้วมึงไอ้จริง
ต่อยคนข้างบนครับ
อ่ะก็ตีลงมาหมดแล้วนะครับผม โอ้โหแย่ครับผมมด แดงไม่ใช่น้อยเลยครับผมนะดูผึ้งนี่ก็ตัดทิ้งไว้เผื่ออยู่นะครับผม นี่ครับผม สวยงาม <laughs> พอได้ไหมลูก ฮะ ไม่พูด
ได้
<laughs> ไปก็ได้ผึ้งหนึ่งลังนะครับผมแถมได้มีมาอีกหนึ่งลังแต่ไม่ได้ถ่ายนะครับเดี๋ยวจะเอาใส่ถุงแล้วก็ใส่กล่องนี่นะครับผมทั้งวันนะครับผมได้แค่นี้ไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ